ระวังกันด้วย ระวังกันด้วย โอ้โห ระวังกันด้วย สีสันสดใสแสบตา มังกรเหรอ ไม่ใช่ ที่กั้นเขตมอเตอร์ไซค์ห้ามแซง ห้ามข้ามสะพานไปฝั่งนู้นครับ ก็ขอบคุณในความเป็นห่วงนะครับ นครสวรรค์บ้านเราเองครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับผม ว่า เหมือนไม่ได้ขี่เข้ารถในเมืองมานานมากแล้วอะ อยู่แต่ร้านปฏิบัติธรรม วันนี้นะครับ เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้า ตัดหน้านะครับ เบิ่งไปแน่ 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 เดินทางปลอดภัยกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ไปอีสาน เราคนไทยด้วยกันเด้อ ค่อยๆไป แปดสิบพอ เอาไงหนูจะเลี้ยวหรือจะตรง อืม ดีนะพี่ยังเก็บทรงอยู่